สว, string, สวัสดีค ah, um be, ่ะชื่อเด็กหญิงสามีสมาทองคขามีจามาอ่านกณิตาสามช่องค่ะวีวันแวนปินเป็นอยู่คือบีบีค e บีแคมบีคมกลายเป็นบีกินบีแกนบีการเริ่มต้นเบ้าเบรคบรัดพัดเป่าเบรคบล็อกออกแแตกหักพังบีอินบีวอนบีวอนนำพาพามาบีวิดบีวิดบีวิด่าง buy button button เื้อ cost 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 จับกลุ่ม s h o o s shoes s h o l d n เลือก come can come มา cost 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 มีมูลค่า cream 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 ขา can cut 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 ตัด do dust don't do to distance กระทำ dream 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 วาดดึง d r i n k d r ร n k d r u ั k ดืด Dr d o d ์โรด r ดเรน a ิ E เว i t า e ิต e อ็ินยิน f e ลเฟ e ร์เฟอร์ i ดนตกลง n ฟ f เฟ l ร s เดนต l f ฟจล f ซิ i n ฟ f o ์ F อนฟอนนัสห e าฟฟ e บินฟรี r ฟอสฟทำให้เป็นน้ำแข็งก v e ก็ก็ได้รับกิฟเก t เก็บให้โกเวนกอนไป Go go g กปลูกเติบโตแฮงหันหัดแฮฟแฮ d has มียินดื่มเ e สเ c สเ s สได้ยิน โพสเธอเธ s ถืออุ้มกิฟต์ิฟต์ิเก็บรักษาน o w น o w น o าอเนี่ยรู้เลสเลสเลสวางลงเลสเลสเลสนำเวฟเชฟเช t ออกละทิ้งเลสเลสเลสอนุญาต l i ฟ e life ลนอนลงวาง lose, loses, lost ทำหายหลงทาง make, made, made ทำสร้าง miss, miss, miss หมายความว่า miss, miss, miss Pop mistake, m i s t a l k m i s t o k e n คิดทำผิด plant, plant, plant จ่ายเงิน put, put, put วางใส่ ลิสโลส s อสต s นส์ขี่ขับลิสโล o s อ s ตั e ส s ลุกขึ้นขึ้นสูง run r า n r n วิ่งเ s s เห็น Se s โ s สโตส s ข่ซ s e ตตั้งจัดวางสป e spoke ุกยันอิขี่วสัน Sit sis, sis, nang. Sleep, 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 sleep nan lap. Speak, spoke, spoken, hood. spin spin Spin, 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 ban. Stance, dos, dos, yin tang. Stance, Swam, swans, swans, saban. สวมสวมสวมว่ายน้ำเท a คทุกเ k take ินเอาพาทิชชูทิชนสองเทีทัวทัวรวอแจงตอนสตอนสคิดน่ารัน่าร e น่าความย understand understood u n d e r s t o o d เข้าใจ where one wants สวมใส่สกรอน we wait wait long High win one one china life, like lost license can least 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 and thank you sir.